ตัวอย่างใช้คำสั่งให้ เอ ไอ เพิ่มข้อมูลลูกค้าในโปรแกรม A C G L หนึ่ง ให้จัดข้อมูลในฟอร์มตามที่กำหนดก่อน ให้ตั้งชื่อชีตเป็น ศูนย์หนึ่ง สอง เปิดโปรแกรม A C G L ขึ้นมาแล้วคลิกที่ทะเบียนชื่อ สาม ใช้คำสั่งฐานข้อมูลลูกค้า A R คลิกปุ่ม ซาทัดแล้วพิมพ์ชื่อชีตจากนั้นเริ่มให้เพิ่ม สอง ซึ่งเป็นบรรทัดต้องการให้เริ่ม หรือบรรทัดอื่นที่ต้องการให้บันทึกเข้าไป และให้พิมพ์บรรทัดสุดท้าย เช่น เริ่มบรรทัดที่ สอง จบ รายการสุดท้ายบรรทัดที่ สิบเอ็ด พอบันทึกเสร็จให้กดที่ระบบแล้วจัดเรียงข้อมูล จัดเรียงข้อมูลเสร็จให้กดตรวจสอบที่ปุ่มค้นข้อมูล